โอ้ย
จะได้กระถาข้าวเดียวครับว่าปุ้ยไป
ไปกินหอมบ่พี่น้องเดี๋ยวเด้อสิตักเห็ดปวกกินให้เบิ่งขาเหย้าทรงดวงพุ่น
<laughs>
เห็ดปวกเด้นี่
กะยาวสูงลวงปันหมูไปเก็บนั่นติ
แม่น
ยังมัน
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับ ผมเบาปุ๋ยอีสานบางน้อยครับวันนี้ครับพี่น้อง <laughs> จัดไปหมานครับพี่น้องหมูไปเก็บเห็ด
สวัสดีจ้าแม่น้องภาคอีสานบ้านดงน้อย เอาก็ลงมาจากโคกพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า หลักมาก่อนหนูพี่น้อง
<laughs>
ติดงาน
ไม่ตู้บ่ได้ไปน้ำหมู่พี่น้องมื้อนี้
นี่มาปุ้ย
ติดธุระ
แม่น้องไอ้ลักมา
บ่อยากอ้าง
ปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้ะเบิ่งนะ
อัน เนี่ยพากันไปปอเฮ็ดปวก
หลักมา
หลักมาก คันแม่น
แต่แม่น้องไออยู่แม่นมุน
ปลาคาแม่
บ่มุนดอกลาเสียเลยสาเบาผู้เดียว
แต่สามดอกนี่ก็
ปน
มา
แม่น้องไอ้
อิ่มบนดอกมีตัว
แม่น
ได้เก็บผู้เดียวเลย
ปนอิ่มเลยล่ะนี่สามดอกนี่มันขายาวแหมพุ่นเด้อแม่พี่น้อง
พอแล้ว
ปลาเป็นขายีราฟเจ้
แม่วันศิลป์เป็นผู้พ่อแม่วันศิลป์คันแม่นยานนั่น
โอ้ยคั นแม่ตู้ไปพ้อนี่สั่นๆบักใหญ่เลย
สั่นไก่ตัวว่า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 เจ้
คันแม่น
ใครอยู่ดอกอสมบ่ไปซื้อ
เอ้ยคัน
อาสมอมาก่อนหมู่พี่น้อง
บ่ไปซื้อแนวใด
บ่ไปพอ
ว่าเนี่ยบ่ไปซื้อเพิ่นว่า
โอ้ย บ่ได้ดีเลยนั่นพากันซื้อแล้วพากันลงกันปากเลยพี่น้องเลย
มื้อนั้นนะ
มื้อนั้นพากันซื้อ
มื้อนั้นไปบ้านอื่น
วันนั้นไปซื้อ
อ๋อมื้อนั้นสิซื้อมาให้นาวิทย์
นี่ครับกำลังล้าง โอ
จำพ่อได้ซื้อนั่นนา
้
ซื้อมาฝากเอี่ย
วิทย์นั่น ฝากกันไปกรุงเทพ
อัน ฝากไปกรุงเทพพี่น้อง
กินอยากกินแกงเห็ดติ
กันถ้าเฮาสิกินเนี่ยเฮาไปเก็บเอาก็ได้
ที่จริงเฮาสิไปเก็บให้
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่
ฝากแล้วไปกรุงเทพล่ะพี่
มันบ่ได้
มันบ่ได้มื้อนั้น
น้องมันบ่ได้
แม่นหมดติในตานั่น
แม่นเนาะให้พี่น้อง
แม่นหมด
แม่น
มาเนี่ย
พุ่น
หมด
โอ้
พี่น้อง
เอา
มีแต่ดอกน้อยๆบ้านเฮา
หมานมื้อเนี่ยบ้าปุ้ย
มัน
ไปโคกบ้านเฮาอีกติให้บ้านใดก็บ
แม่นบ้านเฮา
่ได้ไปนำ
บ้านเฮานี่ล่ะ
ข้าบ้านป่วยอยู่จังไดก็มากินเห็ดน้ำอันแกงเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆสุดยอดเลยครับแต่เบิ่งแต่ผู้ไปเก็บนะผู้ยิ่งเขียวแกกแซ่บว่าในเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพอใจได้เฮ็ด
นะ
พอใจได้เฮ็ดหลาย
พอใจได้เห็ดยิ่งเขียวบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเฮ็ดบ้านเฮาเนี่ย
ดอกงาม
เอา
เฮ็ดโคกบ้านเฮาเนี่ย
มีส่ำนั้นล่ะมีตู้เฮ็ดบ้านเฮาสูงสุด
เอามาเด้ออัน
เนี่ยมันสิมี
แล้ว
ของฝากผู้ใดบ่เปิดก่อน
แบบเนี่ย โอ้เปิดของฝาก
สวัสดีครับผมรุ่นอีสานบางน้อยครับพอดีไปตลาดตะลี่ไปซื้อของติปีติปีก็เลยมา
หัวอาหารปลา
ท่านพอดีไปซื้อหัวอาหารปลามาให้ปลาครับพอดีมีของฝากของตอนนี่แหละพอรุ่นมาซาก็มู
ใครก็บ่มาให้ได้มาซะ
แมนของออมแบมครับนี่ของฝากของตอนของออมแบมนะ ห้ามโยนที่เพิ่นว่า
เอา
เอาไปรุ่นเปิดเบิ่งนะ
ไป
เอาเรียนบ่เปิด
เปลี่ยนผู้เปิด
เปลี่ยนผู้เปิดลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยสิแม่นนี่หยังวะติออมแบมเพิ่น
ถือกินคือผักกระเฉดแท้
ห่วย
เกษตรใหญ่
วิธีดังดีแต่
นั
แม่นแม่นเลีย่
น
ห่วยลองมือเสร็จแล้ว ตลาด
เอาแล้วแจ็คพอตแตกวะเนาะพี่น้องเอ้ย้
โอ บักอันเกษียณใหญ่
น่
หรือว่าบักสตอครับ
ก่อนนะ
นี่บักสตอ
หน่วยงามเนาะไป
โธ่โธ่โธ่
มันเหลือลัง
หน่วยใหญ่ๆงามๆตัวนี้
หน่วย
เป่ง
สดๆเลยจากต้น ว่าไปว่าขึ้นมาจากต้น
ใหม่จากรถสดจากต้นมาเตี้ย
อืม
ขึ้นจากต้นมาใหม่
อืมแม่น้องไผเลย
กินกับป่นก็แซ่บผัดใส่กุ้ง
ให้แม่น้องไผแม่น้องกัน
อัน กะทิหน่อยผัดสู้พอ
แม่น้องไผถือน้ำเนี่ย
อันกินว่างหันคือคักอยู่
ถือน้ำแน่ค่ะ
เอาไปรุ่น
อ่ะ
เมื่อสวงงามแท้ว่าติ
ป้า
อ้อมแอมบอกว่าปันพอหน่อยน้ำเด้อพะนะ
พวงงาม โอ้พอหน่อยซอยเดิม
แม่น
จ้า
ขอบใจหลายๆเด้อน้องออม
กะทิหน่อยพร้อม
กฐินหน่อยก็อยู่นี่สิได้ฝากกฐินหน่อยไป
อืม
งามครับพี่น้อง
ค่าขนาด
อัน
นี่แต่หน่วยเงี้ยเลียดเฟลาดฟาดเด้อ
อั นยังก็มีตัว
อ้อมแอมอยู่อันมูลนิธิอัน
โปรเจกต์ตึงบ่
มูลนิธิ
อย่างน้อย
อืม
เนาะเนี่ย
เนี่ย
อืม
อยู่อันวัด
อันวัด
วัดไอ้ไข่
วั
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่ไอ้
ดไอ้ไข่
ไอ้
ไข่
โอ
ไข่
โอ้เพอ้เพิ่นขาดแค่นั้นแอลกอฮอล์กับอัน
ผ้าพันแผล
ผ้าพันแผลผู้ใดอยากกัน
โอ้
บริจาค
จ้า
บริจาคก็ให้ติดต่อไปน้อง
ข้าง
ออม
อ้อมแอ
อ้อมแอม
แอม
เฟซออม
มนี่เฟ
เพชร
แอมเลยเด้อจ้า
ซอ้อมแอมนี่เด้อนี่น้องอ้อมอ้อมแอม
โอ้ผู้
ออมแอมนี่ล่ะพี่น้อง
นี่ล่ะ ผู้เพิ่นมีใจบุญสุนทานที่
เฟซตามนี้เลย
ที่
มีใจบุญใจศรัทธาจาก
สิบริจาคเนาะ
แม่น
บริจาค
ติดต่อไปทางอ้อมแอมที่ไม่งี้ตัว
แม่นแม่นแม่นติดต่ออ้อมแอมนี่ล่ะ
อ๋ออ้อมแอม
วัดไอ้ไข่พี่น้อง
เฟซ
อืม
โอ้
อ่ะ
เอาเลยก็ ขอบคุณหลายๆที่มีของฝากของตอนให้กับทีมงานบักสตอครับ
ขอบใจหลายๆเด้อที่ไปขึ้นมาจากต้นสดๆให้เจริญ
ก็ที่เอาไป แม่น
อัน
เจริญเด้อลูก
ออมแอมไปขึ้นนั่นอันเอาอันน้อยๆไปใส่ละหมดแดงว่ายองสิเนาะ
<laughs>
น้องคอปเปอร์
เอา
แล้วก็เปิด
คอปเปอร์ก็อยู่หันละ
นั่นล่ะย่า
เตี้ยก็เปิดเตี้ย
เก็บให้แม่อยู่หันละ
เอาจะได้กลับมากันนั่นก็มากินแกงเห็ดน้ำกันนะครับน้ำกับทีมงานนี่นะครับแมวสินกำลังล่างห้อมสีแล้วดอกแล้ว
ซอยแม่ กำลังยองพี่น้อง
กำลังยองไก่สิมุนแล้วล่ะ
อันแม่น้องไฟปวดแขนก็ว่างไว้สักกันเด้อ
หนักเลย
อ่า
เอายังไม่กินน้ำกันนะครับ
มีตัวเอาเห็ดลงแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ตำแจ่วใส่แล้วแจ่วบักพริกอันสุกเฮานี่ล่ะแดงใจไว
เอาน้ำผู้แดงแต่มีตู้
อันเห็ดแดงพอยังรุ่น
โอ้
เฮ็ดแดงหลาย
มีตู้ที่แจงเด้มื้อนี้
เตี้ยแต่เก่าแม่น้องไผเอาอันเขาเหนียวใส่เด้ทีละคำหน่อยนึง
แจงแบบโบราณบ้านเฮา อันนี้มันใจอยู่ดอกเพราะว่ามีตั้งแต่เสี้ยนเห็ดไปเก็บแม่น้องไอ้แม่วันศิลป์
จอมหมดติ โอ้ บ่ต้องวัด
แม่น
ก็ได้แม่นบ่
แม่น
จังได๋ก็มากินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุวรรณผู้เพิ่นมักแกงเห็ดครับ
จังมากินสุกกันเด้อพี่น้อง
แซ่บกำลังฟดลวงขึ้นแล้วครับนี่
แม่ตู้กำลังคุ้มไฟขึ้น
เดี๋ยวมัน สุกๆจักหน่อยก่อนจังปรุงแต่งอีกทีนึงครับ
มีตู้สิปรุงแล้วเด้อพี่น้องนี่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกบ้านเฮาเด้นี่
เดี๋ยวเวลาปรุง เทเบิดเลยมีตู้
ใส่น้ำปลาแดกให้มันสินัวๆจักหน่อย
ใส่สีนัวๆหอมๆปลาแดกแล้วมันยังนั่น
นี่ผงนัวผงชูรส
ผงชูรสครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปถึงกาประมาณคนเฮ็ดมันหวานอยู่แล้วก็ใส่ซ้ำนี่ล่ะบ่หลายปานใดดอก ผงชูรส เกลือก็เอาแต่ล้างดอกมันก็พอแห้งแล้วเด้
ยาเด้อเตี้ย
แม่นใส่นี่ซ้ำนี่ล่ะพี่รุ่นเพราะมันหอม ซึมกันไป สุดท้ายคือน้ำปลา
ใส่พอเต็มสูตรซื่อๆดอกว่าติ
น้ำปลาพี่น้อง
ชูรสน้ำปลาเกลือปลาแดก เอาปล่อยไว้อีกแค่ประมาณ5 นาทีครับพี่น้องเราจึงมาซีมกันอีกทีนึง
เชียงปรุงเชียงแตงสี่อย่างนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้อง โอ้ยบัดนี้ฟดอ้วนๆแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ฟด ลวงๆเลยพี่น้อง
อันสุดท้ายคือ
ผักอีตู
หอยตู
ผักอีตูหอมๆใส่ครับพี่น้อง
ถ้าถือกินเห็ดปวกก็หอมห่วยๆแล้วพะยรุ่น
ผักอีตูลงไปว่ามันคักอยู่เด้เนาะ
แม่น เห็ดปวกมันก็หอม
พอซีมไปแม่นมันนี่แม่ตัว
พ่อตัวมันสุกแล้วเด้
เอาซีมมันก็ดู
เจียวหน่อยซิม หอมเม็ดปวกหวนๆ เดี๋ยวเป่ากัน
บ่ปอกรอบมือเสร็จแล้ว จางเข้ม
แซ่บแล้วพอดีเลย
พอดีเนี่ยเอา
แม่น
จะได้กระถาข้าวเดียวครับว่าปุ๋ยไป
โอ้ย ไปกินหอมบ่พี่น้องเดี๋ยวเด้อสิตักเห็ดปวกขึ้นให้เบิ่งขาเหย้าทรงดวงพุ่น
<laughs>
เห็ดปวกเด้นี่
ขายาวสูงลวงปันหมูไปเก็บตี
แม่น แม่นอ่ะพยรุ่นแซ่บแล้วพยรุ่น
<laughs> เอาอย่างนี้กระถาข้าวเดียวครับว่าปุ๋ยไปจุฬาข้าวเดียวเดียวก็กลับมาครับไม่กินก็สวยน้ำกันแซ่บๆแกงเห็ดกับทีมงานอีสานบ้านดงน้อยเฮาครับ
เดี๋ยวปรุง
นะครับแม่นไฟก็ จัดแกงแบ่งส่วนไว้ครับอันนี้กองพูดนี่เป็นกองของอัน ทีมงานครับ
ทีมงาน
ของอิสานบ้านดงน้อยเฮา แล้วก็ยับมาทางพี่ก็แม่นกองของพ่อน้อยซอยเดิมครับนี่ ฝากพ่อน้อยพ่อน้อยซอยเดิม กับกฐินน้อยนำ อันกองทางนี้ก็ที่จงไว้เอาไปให้หลวงพ่อใหญ่อยู่วัดครับนี่พอหลวงพ่อใหญ่เพิ่นก็มักกินกับป่นกับแจ่วดี
ไปเฮ็ดบุญนำพี่น้อง
เพิ่นมักสัน กับป่นกับแจ่วนำเอา จะได้ก็มากินข้าวสวยนำกันนะครับถ่ายข้าวเดียวบ่โดน
นี่ก็ได้
มามาพี่น้องมาได้เวลาที่กินข้าวแล้วเด้อครับ
เด้อพี่น้อง กำลังโสหาหมองนางให้พญรุ่น
<laughs>
มาเด้อพี่น้อง
มีตำบักหุ่งแม่น้องไผ่นี่แหละครับนี่โอ้ยสีจิตจ้านขนาดเลย
มีแต่ตอลุยพร้อมพี่น้อง
ต่อร้อยพร้อม
ตัวออมแอมมาเด้อออมแอมกินข้าว
นี่ แกงเห็ดครับ อันนี้เมยตู่ป่นเห็ดไข่ไปถามให้รุ่นครับพี่น้องนี่
ชิมก่อน เนาะ
สูบเห็ดไข่ แซ่บๆผักหลายๆ
ผักกับพร้อม
กินน้ำกันกินข้าวสวยน้ำกันครับ
มันเด้อพี่น้อง
หลายผู้หลายคนบอกว่าโอ้ บ่าวปุ๋ยกับแม่วันศิลป์ไปใส่น้อบอกว่าไปอันนั่นแหละไปธุระอยู่ครับพอดีว่า อัน
โทรมาบอก
กินก่อนเลยเด้อยาว่าซั่นแม่วันศิลป์ว่ากินก่อนเลยว่าซั่นพอดีติดธุระอยู่อันไปรับลูกชายว่าง่ายเนาะก็ดีเลิก4
ธุระ
โมงแลงหมุนก็เลยสิได้มาก็เลยว่าเอ้าขนาดนั้นกินก่อนจงไปเท้าก็ได้ เอามากินน้ำกันครับบัดนี้
แบ่งไว้ทานแล้วพี่น้อง
<laughs> โอ้กากย้อยทีมงานนี่ก็ได้
เห็นกล่องบ่ได้เว้าเลยพี่น้อง
ห่อนเฮ็ดแตกเฮ็ดแตน ปิดกล้องเราบ่แวะบัดเปิดกล้องยังบ่
เห็นกล่อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นกล่องบ่ได้
แต่กี้ว่าจะเปิดกล้องมิดสีดีเนี่ยปิดกล้องก็ชอบบอกคือกันเลยเอามาพี่น้องมา แซ่บๆกัน โอ้ขอบปุ่นจวดมึงเนี่ยเนาะสดใส่ บึบบึบยกบัตรเอาเงี้ยตัวเงี้ยไปหน่อย
มาเด้อคุณสมหวัง คนละเอียดจ้ะ
สุกประเสริฐดิ
เพิ่นบอกให้เอิ้นแม่น้องไอ้
โอ้
อย่าลืม
เป็นที่สุขุมสุคนเนาะ
มาเด้อจ้ะทุกคนล่ะ
มาเด้อ
มาเด้อของเขามาทางผีกองเลยเด้อกัน
คุณสมหวังเพิ่นบอกว่า
ต้องเขามาน้ำไม่น้องไอ้นะ
เอาเงี้ยตัวยักษ์ขึ้นไปหน่อยเถอะ
เอิ้นจักเที่ยในเด้อเพิ่นว่า มาเด้อจ้ะมาเด้อทุกคนนั่นล่ะ
สุขสุคนละกินข้าวนำกันพี่น้อง
มาเด้อเสี่ยว
มามาพี่น้อง
เสี่ยวใดเสี่ยวแมวจงติ
อันเสี่ยวอันจงอยู่อัน
กับ
ประเทศเกาหลีแหม่มาเด้อโอ้ยคือปลูกผักไส้ได้งามคักแท้เนาะ
นี่เก็บมาจวดจังหน่อยนี่นะว่าติ กับอันนั้น
งามงาม
เสี่ยวสุกัญญาเพิ่น
แม่นมาเด้อ
หลายผู้หลายคนล่ะครับ FC สุผู้สุคนสุหม่องสุบอนล่ะครับ
ดูคักดีคนนี่เนาะ พื้นที่หน่อยๆปลูกผักได้กินเสย
โอ้
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ดวงน้ำแดงวงตรงอยู่เถ่าเอ้ยสมเกาหลีเจ้า <laughs> ปีใหม่มาเอาเด้อ
มากินเด้อ
ห้ามยังเสียมาก
กันไปรุ่นกินได้คือเก่าเด้อโว้ย
2 ปี2 ปีไปรุ่น
ย่างบ่บ่ หึ
2 ปีจังสิได้มา
โอ้ ย่านสละสิทธิ์อยู่เด้อ
แม่น้องไผสิไปลักซิมก่อน
<laughs>
แอดมินขอกวดหนึ่งอยู่เฮาบ่ให้
อืม
แอดมินว่าขอจะกวดนี่เป็นแม่
อืม
สมดองเหล่าแม่สมนะ หากสมเกาหลี
น้ำแดงองตรงอยู่พี่น้องเอ้ย
น้ำแดงองตรง ไปรุ่นกินบ่ได้มันเหลียหมดน่ะ
ก็ ผมสิจ้งไว้
ต้องไปถามแม่ เซียวคือเก่าน่ะ
แม่นกับอันสิฉลองปีใหม่พุ่นล่ะพี่น้อง ช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่สู่ผู้ทุกคนมากินนำกัน
มาเด้อพี่น้องปีใหม่ <laughs> ฉลองปีใหม่นำกัน
สิได้เปิดโสมเกาหลี
แม่น กับเหล้านอกที่เพิ่นมาฝากนั่นล่ะ
เด้อเสี่ยวสุกัญญาก็ได้มากินแกงเห็ดเด้อ
เป็นไปได้ก็ว่าง
แฟนคลับสุหมองสุบอนนั่นล่ะพี่น้องพี่ฮอดหมดทุกคน
30 31 ธันวาล่ะพี่น้องเอ้ย มาม่วนมาจวดนำกัน หลายผู้หลายคนบอกสุหม่องสุบ่อนล่ะครับ
ตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง
ออมแอมก็มาเด้อแซ่บ สดๆจากต้นแม่น
จะตอบ
มากินเด้อกิน กับตำหุ่งแซ่บคักเด้อพ่อใหญ่รุ่นนี่คือบักเกษตรเฮานี่ล่ะ
ห้อยแม่นของไฟปอกใส่ไว้ติ
น่ะสดเอาเลย
สดอยู่
ตำแต่
สดเลย
ปักตัวเฮาเจ็บจาก ข้างที่ประตู
ข้าง นี่
เป็นยังอีกเจ็บปักตัวติ
สุปเม็ดไข่เม็ดตู้ก็แซ่บ
บักถั่วกรอบ
ว่าเลี้ยงปักตัวไปเจ็บปักตัว เก็บจากดงคุณอันคุณเลี้ยงเฮ็ดให้นั่นจ้ะ
นับไปถึง
กำลังงามเนาะ
เรื่องนับไป
แมงวันไหม
นับไปมันจะถึง
ใส่รูปเก็บเห็ด
บักถั่ว
มันสิบ่ถึง
ย่อยซ้ำซะ
คนหลายบ่นั่นไปเก็บเห็ด
อืม มื้อนี้ไปอั่นพ้อ
บ่ปานใด
FC บ้านหนองสะแบงจ้ะ
เจ้
มาเด้อ
มาเด้อ FC สมองสุบ้านล่ะครับ FC น้องเสแบงบ้านใกล้ๆกันนี่
เพิ่นว่ามาลองกองแกงเด้อนี่พะนะว่า
มันต้องเรียกว่ามันต้องกองแข็ง
ใส่เสื้อ
อ๋อ
ใส่เสียมลงกองแกง
มันนี้ไปสามสาวจ้ะ
กันว่าไงบาพ่อกระเทือนตัวเหนียวดีวะ
<laughs>
บ่หยอกไปแต่ละเม็ดตัว
แม่ตู่บ่ได้ไปเก็บน้ำมงนี่ค่ะ ธุระอยู่บ่ทันแล้ว
ไปสามคนบ่าวปุ๋ยว่าไปนำพี่น้อง
มาปุ๋ยข้าวหวานปุ๋ย
บ่ปุ๋ยก็ติดงาน
ย่าน
เอาความน้ำตาลปุ๋ย
ค่าหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ยบ่แล้ว
มาปุ๋ย เอาปุ๋ยข้าวหวานปุ๋ย
ไปรุ่นไปหาหัวหารปลามาก
สามสาวก็เล่น ไปเลยสามคน
กิน จำน้ำมันตำหุ่งมันแซ่บครับ
บอกสตอนี่ หน่วยอ่อนๆที่มันบ่เป็นในมันกินได้เลยบ่ฮือพญรุ่นเฮาเพิ่นบ่นิยมกินเพิ่นกินนิยมกินแต่ในมันเนาะ
มันจะเหลาเด้อ มือตึบเด้อไฟนี่ มันจะบอกเศษพ่อดีบอกวันนี้เด้อ
นั่นล่ะคือบักเศษอ่อนแหมหน่วยตอนมันอ่อนๆแหมมันกินได้บ่ซั่นเด้ข้อยว่า
บ้าบ่หูเด้อ
บ่ได้ดอก
คอมเมนต์เข้ามาบอกนี่เด้อผู้อยู่สวนบักสะตอ
โทษปลูกบักสะตอเด้
กินได้บ่ว่าติ
โอ้ยฮ้อน
บ่หน่วยอ่อนๆคือบักเศษบ่แม่นสิกินกับอัน
เฮ็ดจากเฮ็ดเสียพี่น้องเอ้ย
นี่ได้อยู่ติซั่นดอก สดคำใหญ่ๆกัน
ตำหุ่งกับเผ็ดอยู่เด้ เดี๋ยวเบิ่งบ่เป็นตาเผ็ดจวด
เฮ็ดจังเฮ็ดก็ฮ้อนพี่น้อง
เรากันเนาะ
เรื่องมื้อนึงว่าสิเฮ็ดเบ็ดเฮ็ดหยังใส่อยู่พี่น้องบ่ทันได้พร้อม ว่าสิเฮ็ดเบ็ดใส่จัก หน่อยใส่หาใส่เบ็ดปลาส่วนเมียตู้ไปหาใส่เบ็ดปลามืออยู่
น้องไอ้บ่คือบ่ใส่เบ็ดนั่นแม่เพิ่นนะเอา คือบ่ออกมาใส่คันแนวจัง ไปสิตะป่า
มันมีไปคนรุ่นมันปลาตัวใหญ่ไป
บ่แล้วไปใส่ เนาะ
น่าพี่น้อง
หน้าพี่น้องเฮาไปแล้ว
พี่น้องเฮามีอันน้ำเนาะ
น่าพี่น้อง
ป่า
พี่น้องทางน้องคู่โคกไปแล้ว
พี่น้องบ้านน้องโคกเฮา
หน้าไปอ่อนหน้าเมตแต๋วไปแล้ว <laughs> ขอใส่เบ็ดนี่เด้อนะแต๋วดีว่านี่
ขอไว้ก่อนติ
ขอไว้ก่อน
แต่ว่าหน้าเฮาก็สิบ่มีบ่
บ่เด้
มื้อนั้นขึ้นไปตัดหญ้าไปพ้อบวก
โอ้ หมูปลาดุกต้นเห็นแพ้กัน
มันก็สิอยู่ในสาเฮาตัว
ไปพ้ออยู่นั่นน่ะ
ตัวน้อยอยู่
บวกเอิงเติงอยู่
แม่นั่น ปลาดุกสาวทั้งเจ้ามันเหลือสี่หาตัวติ ปลานิ่นก็บ่ทันได้ใหญ่ ปลานิ่นน้อย ปล่อยอย่างละเล็กละน้อยพอได้จอมย่ำ น้ำมา
หลายอยู่ประเทศเยอรมันก็มาเด้อ กินแกงเห็ด
กินแกงเห็ดเด้อ
ปล่อยปลาเดี๋ยวมากินปลาเด้อปีรุ่น ของแม่น้องไผ่ตะเบิ่งสิรุ่นน้ำกัน
สิรอด
สิตัวใหญ่บ่ว่าติ
ใหญ่ละแหม สั่งหัวอาหารแล้ว
จานหน้าหน่อยเขาลงบ่
ลงอีกหน่อยหนึง
ลงปลาเข็ง
พิการมาเด้อพิการ อันบ่สบายก็หายเด้อจ้ะปวดแขน
เราแม่นพิการเราปวดหัวไหล่
บ่สบาย
แต่ว่าเรากินแกงเห็ดเป็นบ่ดอกนี้
จังหวะ
เอิ้นมัน ก็สิกินเป็นข้าวนี่ละเนาะสบายต้องเป็นละไหม
แม่น ปลาภาษา
รับไปอยู่แต่
เอาได้ขอบคุณแฟนคลับสมองสุบแล้วครับ
ปี
ที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อม 3-4 คนเนี่ยครับพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้อง